พี่ดีใจ ที่เราสองได้พบได้รู้จักกัน แต่ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปไหม
อโยธยากับเมืองสอง ช่างห่างไกลกันเหลือเกินนะเพคะ
แต่ที่นั่นมีคำกล่าวที่ว่า รักกันอยู่ขอบฟ้าขาวเขียว เสมออยู่หอแห่งเดียวร่วมห้อง
หม่อมฉันต้องขอกลับตำหนักแล้วล่ะเพคะ
แล้วเราจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่
ถ้าพระองค์ยังไม่รีบเสด็จกลับไป คงได้มีโอกาสพบกันเพคะ
พี่จะได้กลับในเวลาไหน หรือโชคชะตาของพี่จะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับพระบิดาของน้องเหมือนกันนะ
แย่แล้ว
มีเรื่องอะไรเหรอสร้อยดอกหมาก
เอบ เอบหม่อมฉันพูดมากไม่ได้เพคะ เพียงแต่จะขอเตือนไว้ว่า ราตรีนี้ เมื่อยามเข้าที่นิทราอย่าบรรทมให้สนิทนัก ถ้าทรงรักชีวิตก็ควรลืมเนตรเอาไว้ข้างหนึ่งเสมอ หม่อมฉันทูลลาเพคะ
สร้อยดอกหมาก เจ้าฝากปริศนาอะไรไว้ให้พี่ ทำไมต้องรีบเดินหนีไปอย่างนี้ สร้อยดอกหมาก
ข้ามีความสุขแล้วก็สนุกมากเลยล่ะท่านเดชา แม่นางกำนันโบตันและติงตังไม่ยักกะรังเกียจหน้าดำๆของข้าแต่กลับขำขันนะพูดคุยกันถูกคอด้วยนะ
เจ้าน่ะหน้าบานเป็นจานเชิงเชียวละ แต่ดูองค์เหนือหัวของเราสิ ทำไมถึงได้ทรงมีท่าทางครุ่นคิดเหมือนขลบปริศนาไม่แตกอย่างนี้
องค์หญิงคงจะมีปัญหาและทรงตั้งคำปริศนาคำทายคล้ายๆผักหมีของเมืองเราก็ได้นะท่าน
ไม่ต้องเดากันให้วุ่นวายหรอกเจ้าเอี้ยงท่านเดชา องค์หญิงเพียงแต่บอกข้าว่าคืนนี้ อย่าหลับให้สนิท และหลับตาข้างหนึ่งแต่ให้ลืมตาไว้ข้างหนึ่ง
ว่า แล้วจะบรรทมได้อย่างไรล่ะพระเจ้าค่ะ แปลกจริงๆเลยนะองค์หญิงสร้อยดอกหมากองค์นี้นะ
บางทีอาจจะทรงเตือนอะไร
ข้าคิดได้แล้วเดชา แต่คืนนี้ลืมตาข้างเดียวข้าว่ายังน้อยไป สงสัยว่าเราจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแน่แล้วล่ะ
ดูองค์หญิงของเราสิติงตัง ประทับอยู่บนพระที่นั่ง ทอดเนตรเหม่อมองออกไปยังดวงตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้า
ไม่รู้ว่าทรงคิดอะไรอยู่นะพี่โบตัน แน่ทรงหันมาหาพวกเราแล้วล่ะ
ถ้าข้าเป็นเพียงเด็กกำพร้าธรรมดาสามัญอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ คงไม่ต้องหนักใจถึงขนาดนี้ หนึ่งคือผู้มีพระคุณดุจบิดรมารดา อีกหนึ่ง แม้จะเพิ่งเคยพบหน้า แต่ก็เหมือนว่าหัวใจข้าเป็นของเขา เจ้าคิดว่าข้าควรจะเลือกข้างไหนดี
แล้วไม่มีทางเลือกที่มีประโยชน์ทั้งสองทางเลยหรือเพคะ
ได้อย่างก็มักจะเสียอย่างยังไงล่ะพี่โบตัน
ติงตังพูดถูก ได้อย่างก็เสียอย่าง ไม่ว่าจะหันหน้าไปข้างไหน แล้วข้าจะทำยังไงดี
มันน่าจะมีทางใดทางหนึ่งสิเพคะ ทางเลือกที่สามที่อาจจะไม่ต้องทรงเสียสักอย่างก็ได้ เพียงแต่องค์หญิงตัดสินพระทัยถูกต้องเท่านั้น
ฮ่า เราอาจจะได้รู้กันในคืนนี้แล้วล่ะโบตัน ว่าการตัดสินใจของข้าเป็นการเลือกทางที่ถูกต้องหรือไม่ คืนนี้ เหมือนไม่นานเท่าไหร่ แต่เวลาที่ผ่านไป คงทรมานใจข้าเหลือเกินแล้วล่ะ
ข้านึกตั้งนานแล้วเจ้าพวกคนนางเอ๋ย สงสัยไม่เคยกินอาหารจีนดีๆ เลยฟาดซะอิ่มหมีพีมัน แล้วก็พากันหลับกลิ้งโคโลกันไป อ้อ นั่นยังอุตส่าห์มีทหารยามยืนเฝ้าอยู่ได้
ได้ยินเสียงอะไรไหมวะ
เฮ้เฮ้คงจะเป็นนกข้าแมวบินผ่านไปวะ
เมืองสองมีนกเค้าแมวด้วยเหรอวะ
<laughs> ไอ้แหบ ไม่ก็เป็นนักค้างคาวอะไรพวกนี้ไม่งั้นจะเป็นตัวอะไรที่มันบินได้หรอเว้ย
ไอ้พวกรู้น้อยด้อยปัญญา มันคงไม่รู้จักวิชากำลังภายในของชาวยุทธ ข้าจะโดดลงไปจี้สกัดจุดหลับของมันซะเดี๋ยวนี้ฮึบ
ฮึบ โอ๊ย
เฮ้ยช่วย
<laughs> หลับแงแกไม่มีท่า จะฆ่าเสียก็ตายเปล่าไอ้พวกแมงเม่าอย่างนี้ ลากไปซ่อนไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ประตูห้องถึงจะปิดอยู่ แต่ก็ไม่ยากที่ข้าจะกระโดดข้ามไปฮึบ ในที่สุด ข้าก็เข้ามาได้ ห้องใหญ่นั่นคงเป็นห้องนอนของเจ้าสายน้ำผึ้งสินะ ก็ไม่ยากที่ข้าจะสะเดาะกลอนเข้าไปเหมือนกัน เอาละ ประตูค่อยๆเปิดแล้ว
มีร่างในชุดดำปิดหน้าปิดตากระโดดแผวเข้ามาในห้องบรรทม เงาเขียวซ้ายแงขวามันต้องมีเจตนาอะไรไม่ดีแน่ๆแต่เราต้องใจเย็นไว้ขืนเอะอะไปไก่จะตื่นซะเปล่าๆ
ข้าเข้ามาถึงเตียงใหญ่ที่เจ้าสายน้ำผึ้งนอนคลุมโปงหลับสบาย เพราะคืนนี้อากาศค่อนข้างหนาว ข้าจะแทงเจ้าด้วยทวนด้ามนี้ แล้วตัดหัวด้วยดาบอีกที ต่อให้เจ้ามีสามเศียรหกกร ก็ไม่มีทางรอดหรอกคืนนี้
ไอ้โม่งดำนั่นชักหอกสั้นที่กางหลังออกมาแล้วเงื้อหอกสุดแขนก่อนจะแทงสวบลงไป
ตายซะเถอะเจ้าสายน้ำผึ้ง